อ่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับช่องพลายวายุ Channel ของเรานะคะ วันนี้เราจะพาวายุไปเดินเล่นนะคะ เทวฤทธิ์ไปเดินเล่นก่อนแล้วนะคะ เราจะพาวายุไปเดินเล่นกันนะคะ
กำลังกายนะครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพลายวายุ Channel ของเรานะคะ วันนี้เราจะพาวายุเดินเล่นนะคะ เช่นเคยเหมือนทุกครั้งนะคะ
ช่วงนี้ก็โควิดเยอะนะครับ
ก็ โควิดระบาดเยอะมาก เราก็ต้องใส่หน้ากากนะคะ ออกไปด้านนอกนะคะ
ยังไงน้องก็ต้องเดินออกกำลังกายนะครับผม โอ้ย ไม่รู้มันเดินหาอะไรเนี่ยวัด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 หนอวายุนี่
วายุเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลยนะคะ เราจะพาวายุไปเดินเล่นกัน นี่เจอคุณแม่บ้านด้วย คุณแม่จะไปทักแม่นะ
ไม่รู้จะไปไหนเนาะ
โอ้ดู เอาวิ่งไปไหนวายุ
เอ๊ะแกลงไปไหนอีกกูไม่รู้ไว้ไหน
จะไปขึ้นรถเขาบ่
ทำบ้านเขาพังแล้ว
เห็นเจ้าบ้านอุ้ยทำไมน้องตัวโตเร็วจัง มาอยู่บ้านเขาพังหมด
โอ้อายุเนาะ มาจูงไม่ได้หรอกนี่ แบบนี้ซนเลย
ไม่จูงไม่ได้แล้วนะคะ เด็ก เด็กน้อยของเราต้องจูง
ไม่จูงไม่ได้เลย ซนแล้ว เดินออกกำลังกายแล้วต้องวิ่งแล้วเนี่ยยังไม่เมื่อยกำลังเริ่มสตาร์ท
ดูปากมีแต่ดินเลย
เก็บกินมะม่วงไหม
อ่ะกินมะม่วงเก็บ กินไหม
วับ นี่ มะม่วงไทยเนาะหล่นวันนี้วายุหวานปากเลย เปรี้ยวไหม สุดยอดเปรี้ยว โอ้ย ต้องดึงหูไว้แล้วนี่ไปดึงเดี๋ยววิ่ง วิ่งเล่นวิ่งไปเดี๋ยวจะตามไม่ทัน ลอยคุณน้าเดินออกกำลังกายทางนี้ดิ
ก็เลยร้อง
ก็เลยร้องก็เลยดมกลิ่นเขา
นั่นด้านหน้าเทวฤทธิ์ เราลงช้าไงเทวฤทธิ์เลยกลับขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวก็จะร้องกลับบ้านกับน้าได้นี่
วันนี้สวนกันกับคุณน้าคุณน้าขึ้นมาก่อน
เราตั้งใจว่าจะเดินไปหานะอยู่บ้านยายจะไปเล่นอยู่นั่นด้วยกัน แต่น้าขึ้นมาก่อนแล้วนะคะ ก็เลยต้องเดินสวนกันแล้วมาดูว่าวายุไม่ใช่จะร้องตามน้ากลับบ้านบ่
เออ
เฮ้ยวายุไม่ใช่จะร้องตามน้ากลับบ้านบ่
ไม่รู้สิ สงสัยจะเดินตัวน้อยของเราจะสงสัยจะเดิน ตามน้ากลับบ้านแหละ
นี่นั่นนะคะนะ
ยังไม่เห็นได้นี่
ยังไม่เห็นเขาไงมัวแต่สนใจอะไรไม่รู้ข้างทาง
ไม่รู้ดมใครดมขึ้นหน้าดมขึ้นอะไรดอกข้างทาง
เห็นแล้วเห็นแล้ว
มา นี่ก็ตามมาทางนี้รถ
เห็นนะ
ว่า
ทำไมช้างถึงร้องอ่ะ
ฮะ
อยากกินเบียร์หรือเปล่าช้างอ่ะ
ไม่ได้
ช้างร้องช้างก็
ทำไมนี่โอ้ลงสั่ง
สงสัยไม่ไปเดินเล่นแล้วนี่
ฮะ
จะ
ทำไม
โอ้คือว่าไงเฮ้ย
กลับบ้านกับคุณน้าคืนหรือเปล่าวายุ
โอ้คือว่าไงเฮ้ย โอ้ยจะมาคิดเฮ้ยโอ้ใจลึง มันไม่จ้าเลยนะโอ้ยบุญปามดอมเลยนะบุญดอมโอ้
ตั้งใจจะไปเดินเล่นตามรอยคุณน้าหลังนะคะ แต่ ไปไม่ทันนะ กลับขึ้นมาก่อน
นี่ก็ดูมันซีว่าได้นี่
ทำไมคิดว่าเดินเรียนดักอยู่
ฮะ
เออเล่นทำไมคิดว่าเดิน
ดูเขาแกล้งกัน
นะ
ฉันก็เดินแค่คิดในโปรยนะ น่าเดินตรงถึงสั่ง
ที่เดินสักไงดิ
คือว่าเดินบ้านนั่นจ้าเดินลงเตือน
ไปแล้ว วายุไปไหนไปกินดินบ่
อยากเดินไปได้นะ
ดินเนี่ย
ฮะ
ฮะ
นี่เดินไปไหน
ลิงไฟสักฮะ ลิงไฟสัก ที่ได้เลยไฟสัก
ติดคุณน้านะคะวายุ ดูตอนแรกก็จะไปเดินเล่น เห็นคุณน้าเดินตามเขาติดเลยนะคะ
ขึ้นได้ที่ได้อันนี้ บาทที่ได้
<laughs> ไม่ไปแล้วบ้านยาย เดินตามน้าดีกว่าวายุบอก
มาเริ่มเดิมแบบนับแล้ว มันเป็นบุ๊กเธอกี่เท่า มันเป็นเธอกี่เท่านะ
น้าหลานขุดดินกินแล้ว
โอ้เฟซบุ๊กโอ้เลนจ่าไปเดินลงกรอย รถเดินชอยขึ้นไปหมดเลย
วันนี้จะไปไหน ดูจะลงไปเล่นนะนี่ จะเล่นสไลเดอร์บ่
เดี๋ยวตก
ตกไปไม่มีใครดึงขึ้นมาคืนนะ
โอ้ย มา นี่กินทางนี้กินทางนี้มันหอมเนี่ย
กินดินเก่งทั้งคู่เลยนะคะ
มามามา มา
ยุไปไหนจะขึ้นต้นไม้บ่
คือเดินไปตึก
คุณจัก
อ๋อ เอาไปเชื่อเหรออายุ
ไม่สบายอะไร
น่ะ
เนี่ย
สบายพวกตะลืนกี่โมงไปเดิมนู้กี่ดำกี่โนส่วนนู้นเนี่ย
เล่
เพลกับเพล
มาวายุ
เด้อเด้อเด้อ นี่คือละพายในข้างๆ
โอ้ก้อนใหญ่เลย เสร็จละเสร็จโจรสองเชือก เจอต้นมะม่วง <laughs> น้าเก็บผลกินวายุเก็บใบกิน โอ้โห
ว่าอยู่
โอ้ย <laughs> พ่อดูกัดกิ่งเข้ามาเลยเอาปากกัดเลย ดูร่องรอยนะคะ ระดับวายุไม่ดึงเองนะคะกัดเลยปากงับเลย
นี่ไก่พายนี่โอ๊ะ ต้มเงินมาเคยบ้านที่เยอะนี่ ก็มีที่แค่เทียบโมงโอ๊ะโอ๊ะโอ๊ะ
โอ้ก็น่าเป็นค่า ที่ท่าก็เริ่มเขียนอะไรที เขียนนี่บท
ดูพากันขุดดินกิน
ที่บทที่ดำจะในเขียนลงบทใดบทที่
ไปไหนเนี่ย เราจะลงไปข้างล่างก็โควิดก็เยอะ
ดู อุตส่าห์พาลงมาล่างกลัวไปถูกดินสวยๆที่เขาเพิ่งกบ วายุก็จะขึ้นไปอีกแล้ว
อ้าวขึ้นมาทำไมนนดูนู่นเลยดินโป่งอยู่ล่าง
ลงมานี่ลงมานี่
บทคุณดับมาทำไมบ่ ลาคือรับยาง ยาง บุรับยางเชื่อมันจะเอาเยอะ
ดูจะแย่งดินกันกิน
เริ่มเรื่องทั้งหมดที่ตาบาง
ดินมีตั้งหลายก้อนจะแย่งกันทำไม
มาทำไมกิน มา มา
ตากล้องเวียนหัวหมดแล้ว
มานี่ ไปเดินเล่นอ้อมนี่ก็ ออกกำลังกายแล้วช่วงเย็นๆนี้ เดี๋ยวจะกินอะไรไม่รู้อะไรเลยเอง
โอ้ยหมุนตามวายุจะเหนื่อยเลย
นู่นเห็นคุณนาเดินอะไรก็
ไม่รู้จะไปไหนนี่
เห็นคุณนากินอะไรก็จะไปกินด้วยไม่รู้เขากินหรือเขาคาบ
เมื่อกี้นะได้ดินก้อนใหญ่วายุก็ไปแย่ง มาเด้อวายุมา ไม่สนใจเราแล้วนะคะ ติดคุณน้างอมแงมเลย
ชมซีนี่ ชมซี
วายุไม่สนใจพ่อแล้ว นี่พ่อยืนอยู่ทางนี้
ไปทำอะไรอ่ะวายุ กินอยู่นั่นบอกกินดินโป่งเลย
ติดคุณน้านะคะ
ไม่สนใจพ่อแล้วติดคุณน้าเลยเดี๋ยวนี้มาอยู่นี่
ตอนนี้สองหนุ่มกำลังพากันกินดินโป่งนะคะ
นี่แหละชาวช้างต้องมากินดินโป่งเพื่อ ไป เสริมร่างกายหรือเสริมแคลเซียมนะครับ
แล้วก็หยอกล้อกันนะคะ ดูน่ารักมากเลย
ช้างป่าเห็นไหมที่ จะมาลงมากินดินโป่งเป็นประจำนะครับผม เพื่อต้องการแคลเซียมอีกอย่างหนึ่งนะครับไปทดแทนร่างกายนะครับผม ไม่ว่าช้างจะอยู่ที่ไหนนะครับทุกเชือกจะว่าช้างป่าหรือช้างบ้านก็ต้องหากินดินโป่งเพื่อไปแทนแคลเซียมเป็นแคลเซียมและธาตุอีกชนิดหนึ่ง ที่ไป บำรุงร่างกายนะครับผม
อันนี้ก็เป็นสองหนุ่มมาเดินเล่นด้วยกันนะคะ ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พายุแล้วก็พายเทวดีของเราด้วยนะคะ น้องโดนัทว่าคลิปวันนี้ต้องยาวมากแน่เลยเดี๋ยวเราจะแยกเป็น2คลิปนะคะ ก็ดูคลิปนี้จบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สองหนุ่มด้วยนะคะ
ช่วงพาน้องมากินดินโป่งนะครับ
สำหรับวันนี้ ใช่ค่ะ
ทุกวันก็ ออกกำลังกายแต่ข้างบนนะครับเพราะว่าเราลงมาข้างล่างก็โควิดก็เยอะเนาะ วันนี้เราก็จะมาแค่ ให้น้องได้เล่นในสระการบินไทยนะครับเดินเล่น เป็นสระการบินที่กว้างนะครับผม
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะคะเจอกันคลิปหน้านะคะเพราะว่าคลิปนี้น่าจะยาวเดี๋ยวเราจะตัดเป็น2คลิปนะคะ สวัสดีค่ะ